ปั่นกันไปเพลินๆข้างหน้ามีวัดอีกเยอะครับ ตรงข้ามโน้นก็เป็นวัดร้าง เดี๋ยวไปชมใกล้ๆครับ นี่เป็นวัดร้างหมายเลขหก เออจริงๆแล้วผมน่าจะทำเรียงลำดับเนาะว่าวัดร้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันถึงวัด ลำดับที่เท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ทางกรมศิลป์กำลังจะมีการบูรณะครับ ถ้ามองจากโครงสร้างตรงนี้ตรงก้อนหินตรงนี้เนาะ ผมว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะมีพวก เขาเรียกอะไรสิงหรืออะไรอยู่นี่แหละ แต่มันไม่เหลือแล้วล่ะเหลือแต่ฐานไปไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็มีการนำอิฐมาบูรณะโครงสร้างใหม่ครับ วัดแห่งนี้สร้างมานานแค่ไหนก็ลองดูต้นโพต้นนั้นสิครับที่มันขึ้น ตรงกลางฐานทำให้โครงสร้างของ อะไรนะวิหาร เหลือนิดเดียวโดนต้นโพเบียดไปหมดแล้ว เรามาจบคลิปนี้ด้วยการชมด้านในของวัดเจดีย์หลวงครับ วัดเจดีย์หลวงเป็นวัดเก่าที่ยังมีพระอยู่นะครับ บริเวณรอบๆมีต้นสักอยู่เยอะแยะเลยร่มรื่นมากครับ วัดเจดีย์หลวงมีทั้งที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่ไหนสร้างก่อนคำตอบก็คือ วัดเจดีย์หลวงที่เชียงใหม่สร้างก่อนครับ คำว่าหลวงแปลว่าใหญ่ นั่นก็คือยังมีเจดีย์องค์เล็กๆหรือเจดีย์เขาเรียกว่าไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าเจดีย์ประกอบไหม นั่นนะครับมีเจดีย์องค์เล็กๆอยู่รอบๆเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับของ วัดเจดีย์หลวงแล้วไปจบกันที่กราบสักการะพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับ เนี่ยบริเวณรอบๆก็จะร่มรื่นมาก เสาร์อาทิตย์มานั่งพักผ่อนที่นี่ฟินมากครับบรรยากาศดีมาก นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งของวัดเจดีย์หลวงนะครับ หลายคนที่มาเยือนเชียงแสนก็ไม่พลาดที่จะมาเยือนที่นี่ ก่อนจะจบคลิปเราไป ชมความงดงามของพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งด้านในกันครับ ดูโครงสร้างอิฐเก่าแบบนี้ผมว่ามันมีมนต์ขลังดีนะครับ สำหรับพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งนั้นจะมีลักษณะเด่นก็คือ พระพักตร์กลมอิ่มเอิบ พระเกศเป็นลักษณะบัวตูม พระศกขมวดเป็นก้นหอย จีวรแนบเนื้อปลายสังฆาติเป็นเขี้ยวตะขาบ และ มักนั่งประทับนั่งขัดสมาธิเพชรอยู่บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย สื่อถึงความมั่นคงสมบูรณ์และทรงพลัง